สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้คุณแม่กับโมเราจะลุยห้องครัวกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราไปไหนกันคะแม่
วันนี้เราจะขึ้นอีสานค่ะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะทำข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะ เราจะนึ่งข้าวเหนียว
แล้วคุณแม่เขาจะนึ่งข้าวเหนียวให้ออกมาเป็นนุ่มๆหอมอร่อยนะคะ
ใช่
แล้วแบบว่าเราครบเซตจริงๆเลยค่ะ ขนาดอยู่ที่เยอรมันนี่คุณแม่เขายังมีตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกตัวอะไรนะคะแม่
หวดค่ะ
หวด
อันนี้นึ่งทานประจำอะค่ะ คือไม่อดเลยอะค่ะ อยู่เยอรมันก็ไม่อดนะคะ
อือหือ
อันนี้โบราณนะคะ มันจะมีรุ่นใหม่มาค่ะ
แล้วเห็นไหมคะโมเตรียมมะละกอไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวโมจะตำด้วย
เนี่ยไม่แซ่บได้ไงคะ
เดี๋ยวโมจะตำเขาเรียกตำอะไรนะคะแม่ตำซั่ว
ตำบักฮุง
ยะเขาเรียกตำบักฮุงเหรอ
<laughs> ภาษาอีสานเขาเรียกบักฮุงใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะตำบักฮุงนะคะ เราก็ลุยข้าวเหนียวกันก่อนเลยค่ะ แล้วเราใช้ข้าวเหนียวอ่อนนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวอ่อนเนี่ยมันจะอยู่นุ่มนานกว่าข้าวเหนียวแก่ค่ะ เราก็ล้างข้าวเหนียวกันก่อนเลย ล้างประมาณสัก 2-3 หน จนกว่าน้ำที่ล้างนี่มันไม่ค่อยขาวมากเท่าไหร่อะค่ะ นี่ล้างเลยอีกรอบหนึ่ง แล้วตอนที่ล้างนี่เราก็หยิบเมล็ดข้าวขึ้นมาถูกันเบาๆได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเทน้ำล้างออก เพราะเราจะเติมน้ำที่จะแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วค่ะ ค้างคืนก็ดีมาก 3 ชั่วโมงก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปประมาณเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำ1กับอีกครึ่งลิตรลงไปในหม้อนึ่งของเรานะคะ ใส่ไบเตยลงไปด้วย มันจะได้มีกลิ่นหอมหอมขึ้นมา แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวที่แช่ไว้แล้ว มาใส่ในตะกร้าไม้ไผ่นะคะ ปิดฝา แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดขึ้นมาสุดๆ จนเป็นควันเป็นการนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ หลังจาก 10 นาทีที่นึ่งนะคะ เราก็ตักน้ำในหม้อนึ่งขึ้นมาประมาณสัก 2 ช้อนซุป แล้วก็ราดข้างบนข้าวเหนียวของเรา ทำอย่างนี้อีก 10 นาทีต่อมาอีกหนหนึ่งนะคะ พอราดข้าวเหนียวเสร็จ 5 นาทีต่อมา เราก็กลับมาหมุนข้าวเหนียวค่ะ เอาด้านล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วก็นึ่งต่ออีก 10 นาทีค่ะ นี่แค่นี้ข้าวเหนียวของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เกี๊ยวข้าวเหนียวให้มันระอุนะคะ แล้วตัวข้าวนี่ก็จะออกมา perfect เลยนะคะ คือมันจะเป็นข้าวเหนียว แต่มันไม่เป็นแบะแบะ มันยังเป็นตัวตนอยู่ น่ากัด น่าเคี้ยว น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ แล้วมันจะมีกลิ่นหอมไบเตย หอมหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ และเห็นไหมคะตัวข้าวเหนียวมันติดกัน แต่เราก็แยกตัวข้าวออกจากกันได้ นี่แหละเป็น consistent ที่ perfect เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวมาลงกระติบนะคะ มันจะได้ไม่แห้งเร็วค่ะ กลิ่นอุ่นๆหอมๆขึ้นมาอย่างนี้ แน่นอนต้องทานกับส้มตำค่ะ นี่ส้มตำซั่วนะคะ แล้วทำยังไงคราวหน้าแม่กับโมจะแสดงให้ดูค่ะ
ลูกโมทำอะไรคะเนี่ยฮะบอกมาซิทำอะไรคะ
ต้องแอบชิม
อ๋อเนี่ยเห็นไหมคะชิมก่อนแล้วล่ะค่ะการันตีอะค่ะรับรอง
การที่
โดยคุณแม่ค่ะ <laughs> นุ่มนุ่มนุ่มเนี่ยเหมือนนุ่มๆแก้ม
ที่จริงไม่ได้นุ่มอย่างเดียวนะคะ มันเป็นแข็งๆด้วยค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ปิงปองเลยค่ะ จะขอบคุณนะคะคุณที่เอาปลาร้ามาให้อะค่ะเนี่ยเอามาให้อันนี้วันนี้ทำแล้วด้วยนะคะลูกโมกำลังตำส้มตำตำซั่วค่ะใช่
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่กับโมก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโมต้องไปตำส้มตำต่อค่ะ
แบ่งความรักมาให้ด้วยนะคะอันนี้แบ่งความรักให้ไป จากคุณแม่ค่ะ
ชู
รับไปด้วยนะคะ <laughs> บาย
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ เจอกันคราวหน้าค่ะ